เช้านี้แล้วผมอ้อมสุนิสานะครับอยู่กับทัพนักกีฬาตะกร้อไทยที่เพิ่งคว้าเหรียญทองมาหมาดๆและเพิ่งเดินทางกลับถึงเมืองไทยและนี่คือรายการแรกที่เข้ามาปรากฏตัวเช้านี้เรารู้สึกเป็นเกียรติมากที่จะได้ต้อนรับนะครับพวกเขานะครับเริ่มต้นตั้งแต่นี่เลยคนแรกครับนักกีฬาหญิงนะครับธิดาวันหรือว่าตุ๊กนะฮะธิดาวันดาวสกุลนะครับตามมาด้วยพิกุลสีดำหรือว่าปูนั่นเองอ่ะปูเดี๋ยวปูรับช่วงต่อนะปูนะพิกุลสีดำนะฮะตามมาด้วยแก้วใจนะฮะพุ่มสว่างแก้วหรือว่าหยาดนะฮะคนที่สามหยาดรับต่อ โอ้โหจากนักกีฬาหญิงนะฮะเรามาส่งต่อที่นักกีฬาชายกันบ้างนะฮะ
เตรียมเตรียมเตรียม
หยาดหันมาหยาดมอบเอาไหวไหมเนี่ยมอบต่อให้กับ เลมอนนะฮะวีรวุฒิณหนองคายนะครับ หลังจากนั้นเลมอนจะมอบให้กับ
ไปเตรียมไป
เหน่งครับเกรียงไกร แก้วเมียนสุดยอดจริงๆนะฮะปิดท้ายกันด้วยดิวครับสิริวัฒน์สาขาจะรับต่อได้ไหมเอ่ยดิวโย ขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้งหกด้วยนะครับ และแน่นอนโค้ชฝั่งชายนะฮะอาจารย์กมลตันกิมหงนะครับอรุณสวัสดิ์นะครับแล้วก็โค้ชฝั่งผู้หญิงนะครับอาจารย์วีระณหนองคายนะครับอรุณสวัสดิ์ครับต้องแสดงความยินดีด้วยนะกับเหรียญทองที่ได้คว้ามาจะบอกว่าสุดสัปดาห์ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาได้เชียร์บ้างไหมอ้อม
ครับสวัสดีครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
เชียร์ค่ะพอดีเปิดไปเจอนี่ค่ะ
ครับ
ฝั่งนี้ โอ้
แข่งกับใครฮะตอนนั้น
เวียดนามค่ะ
เวียดนามใช่ไหมฮะ
โอ้แม่เจ้า ใช้ได้เลยทีเดียว
สุดยอดมากเลยต้องถามความรู้สึกก่อนนิดนึงดีกว่านะฮะว่า เมื่อเรารู้ว่าเราชนะแล้วเนี่ยได้เหรียญให้กับไทยตอนนั้นเนี่ยความรู้สึกในใจเป็นยังไงครับตอนนั้น
ค่ะตัวตุ๊กเองก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากนะคะ ที่สามารถคว้าเหรียญทองมา ซึ่งตัวตุ๊กเองก็เล่นเอเชียนเกมมา3 ครั้งแล้วค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จตรงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จสูงสุดในชีวิตของทางด้านตะกร้อค่ะ
ต้องถามก่อนนิดนึงนะฮะถามปูดีกว่านะว่าตอนที่เราเห็นกีฬาอื่นเนี่ยเขาเริ่มคว้าเหรียญทองกันแล้วเนี่ยนะแล้วเรายังไม่ได้ลงสนามยังไม่ได้แข่งเนี่ยตอนนั้นรู้สึกเกรงหรือเครียดไหมว่าเอ๊ะเราจะทำได้ไหมแบบทีมอื่นๆนะฮะกีฬาอื่น
ก็ ไม่ได้เครียดไม่ได้เกรงอะไรค่ะแต่ก็มีแค่ความรู้สึกว่า
ครับ
อยากจะทำให้ได้ดีที่สุดค่ะเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เชื่อว่าอ้อมมีคำถามมากหมายจะถามฝ่ายชายมีอะไรไหมสงสัยเกี่ยวกับตะกร้อที่อาจจะไม่รู้มาก่อน
คือรู้สึกว่า <coughs> คือมันจะมีท่าท่าหนึ่งนะคะตอนเด็กๆมันจะโดนบังคับเรียนใช่ไหมวู้ดดี้เคยรู้ใช่ไหม
ครับ ไม่เคยเรียนไม่เคยเรียน
คนเสิร์ฟนะคะเวลาเห็นวันนั้นฝ่ายหญิงเสิร์ฟก็จะแบบหน้าเขาจริงจังมากแล้วก็จะมีแบบว่าท่าอย่างเงี้ยมันก็โบกอะไรเขาบอก
อ่า อย่างนี้ป่ะ
มันคือโบกอะไรแล้วนี่มันคือทำเพื่อ
บอกอะไรฮะ
เหมือนเป็น
คนโยนก็แบบหน้าจริงแล้วคนเนี้ย
เหมือนเป็นเป้าให้คนโยนมาค่ะแล้วก็เป็นการทรงตัวอีกอย่างหนึ่งด้วยค่ะ
อ่า อ่า
เหมือนเป็นแรงเหวี่ยง ตรงอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อเหวี่ยงตัวเองเงี้ยเหรอคะ
คือเป้า
ค่ะ
ไว้สวิงเหรอคะ
หมายที่จะคนโยนจะต้องโยนมาให้ที่ตรงมือ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าเขาจะมี
ครับ
ค่ะ
สัญญาณอยู่ว่าจะเสิร์ฟไปหน้าซ้ายหรือหน้าขวาเขาจะใช้มือเป็นสัญลักษณ์โดยฝั่งตรงข้ามจะไม่ทราบเขาจะมีเอกลักษณ์อยู่ว่ามืออย่างนี้อย่างนี้
ครับ อืม อืม แปลว่าอะไร
เขาจะมีนิ้วก้อยหรือนิ้วโป้งอะไรจะสัญญาณกันระหว่างคนโยนกับคนเสิร์ฟมันจะสื่อสัมพันธ์
อ่า อ่ะ
อ๋อ
มาถามฝ่ายชายดีกว่ามีซิกมีส่งซิกแบบนี้ด้วยป่ะครับ มีไหมฮะมีไหมฮะ
ก็มีเช่นกันครับ
มีเผยสักอันหนึ่งได้ไหมซึ่งปีหน้าค่อยเปลี่ยนก็ได้เช่นอะไรเช่นสมมุติว่า สมมุติว่าจะยังไงเอ่ย
ก็คือ ส่งซิกให้กับมือคนที่โยนให้เราเสิร์ฟนะครับ
สมมุติจะบอกเขาว่าอะไรฮะเช่นยกตัวอย่าง
สมมติว่าถ้าแบบเสิร์ฟไปหน้าปุ๊บตบซ้ายลงเนี่ยค่ะ
ต้องทำมือยังไงทำมือยังไงฮะ
ก็คือแล้วแต่ตกลงกันครับว่าต้องการซิกหน้าไหนหน้าไหนหน้าไหนอย่างเช่น
อ่า อ่า
ถ้าเป็นท่าทางอย่างนี้ก็คืออาจจะเสิร์ฟยาวธรรมดาครับ
ครับ
แต่ถ้าสั้นก็คือแบบอาจจะแบบโยกมือนิดหน่อยครับประมาณนี้ครับ
อีกวันนึงผมเป็นท่านี้
ไม่ใช่แล้วล่ะ
รีบๆหน่อยปวดฉี่แล้ว เร็วๆเร่งหน่อยเร่งหน่อยไม่ไหว
เอาเวลานอก
<laughs> จะบอกว่าทำให้ดูดีกว่านะครับท่าหลายๆท่าเนี่ยซึ่งหลายๆคนเนี่ยมักจะเห็นอ๋อมีอยู่คนหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นวีรวุฒิหรือว่าเกรียงไกรจะชี้ตลอดเวลาเลยกับคู่ต่อสู้ใช่ไหมใครเอ่ย ใครเอ่ย
ครับ
เลมอนใช่ไหม
ครับ
ทำไมโอ้โหนี่คือสุดท่านี่สุดยอดมากเลยพี่น้องชาวไทยหลายคนเห็นแล้วแบบคือคิดได้ยังไงฮะท่านี้เพื่ออะไรเอ่ย
มันก็เป็นท่าสะใจของผมเองครับ
โอ้ยน่าแปลกใจ
ไหนลองทำให้ดูสักครั้งต่อหน้ากล้องได้ไหมยังไงฮะ อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย เห็นตลอดเวลาในการแข่งขันนะ
คุณอยากลองกับเขาไหมล่ะคุณจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง
อยาก จริงๆตะกร้อไม่ใช่ง่ายนะคุณผู้ชมอ้อมนี่ตอนเด็กๆไหมเอ่ย
ตอนม.3 ในโรงเรียนพวกโรงเรียนสหเขาจะสอน
มันเป็นภาพบังคับ
ไม่ไหวแล้วค่ะลาก่อน
แต่เราไม่เคยได้มีโอกาสเรียนเดี๋ยวให้สอนหน่อยดีกว่านะฮะในการเอาเสิร์ฟดีไหมหรือว่าอะไร
เจ็บ เจ็บนั่นน่ะ
มันเจ็บขนาดมันไม่เจ็บหรอก
ลองสิเจ็บ ลองดูสิ
จริงๆมันดอกไงฮะ
เวลาถ้าเกิด เริ่มเล่นตอนแรก
ครับ
ยกขึ้น
ยกขึ้นแค่นี้เองก็ไม่เห็นจะยาก
ใช่
เวลาที่จะโดนลูกก็ต้อง เกร็งข้อเท้า
มันใช้ตรงข้อเท้านะคะ
ไม่ค่ะให้โดน
ฝั่ง ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ แล้วโยนขึ้นไป
ช้าๆค่ะ รอลูกมันตกลงมาต่ำๆ
รอลูกให้ตกมาต่ำๆก่อนเดี๋ยว
ยังไม่รอดก็เริ่มก็ปัดเจ๊งแล้ว
มาอ้อ จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเล่นตะกร้อเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายมันต้องอาศัยการฝึกฝนนะฮะใช้เวลาฝึกฝนกันนานไหมครับจริงๆสำหรับเอเชียนเกมในครั้งนี้
เราเก็บตัวกันประมาณ 6-8 เดือน
ครับ
นะครับซ้อมประมาณนี้ประมาณ 6-8 เดือนแล้วก็มีการฝึกในเรื่องสมรรถภาพร่างกายด้านจิตใจแล้วก็ด้านทักษะ
ครับ ครับ
นะครับเวลาเราซ้อม
วู้ดดี้มีคำถามที่ค้างคาใจมากเซปักตะกร้อนี่เป็นกีฬาจริงๆของอินโดถูกไหมครับเริ่มต้นที่อินโดใช่ไหมฮะดั้งเดิมแล้ว
คือเราไม่มีใครยืนยันนะแต่ตามที่เราศึกษากันมาก็คือ ประเทศไทย
ครับ
นะครับประเทศไทยเป็นต้นตำรับของกีฬาเซปักตะกร้อเป็นกีฬาตะกร้อเนี่ยเราจะเล่นกันมาตอนหลังก็เปลี่ยนแปลงกฎกติกามาเรื่อยจนมาเป็นเซปักตะกร้อ
มีพวกตะกร้อลอดห่วงมีอะไรพวกนี้หลายอย่างใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
งั้นไม่ต้องยืนยันเรา confirm เลยดีกว่าว่ามันเริ่มจากที่ไทยดีไหมฮะว่าเราเป็นคนไทยนะฮะถามต่อเลยว่าแล้วทำไมทีมไทยเนี่ยผมเห็นนะไม่ว่าจะเป็นเอเชียนเกมหรือซีเกมหรือเกมไหนก็ตามเนี่ยเรามักจะชนะตลอดเวลาเพราะอะไรเราฝึกมากกว่าเขาหรือว่ายังไงฮะ
คือจริงๆทุกประเทศก็ฝึกเหมือนกันหมดแหละ
ครับ
นะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับจังหวะและโอกาสที่นักกีฬาลงไปเล่นในตอนนั้นน่ะ
ครับ
เขาจะแสดงความสามารถออกมาได้มากน้อยขนาดไหน
อืม
นะครับมันก็มีผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมามีบ้างนะครับแต่ในซีเกมและเอเชียนเกมส่วนใหญ่เราจะเป็นผู้ชนะมาตลอด
อืม นะครับเป็นความภาคภูมิใจ
แต่เราจะเห็นว่าส่วนใหญ่คู่แข่งของเราเนี่ยโดย โดยประจำขาประจำจะเป็นมาเลป่ะคะ
ครับ
มันเกิดมันเป็นเพราะอะไรคะมันจะเป็นแบบมันคู่แบบคู่ตลอดเวลาค่ะอาจารย์
ก็คือความสามารถใกล้เคียงกันแต่ณปัจจุบันนี้ก็จะมีเกาหลีมีพม่าเข้ามาเป็นตัวที่สอดแทรกเข้ามาเป็นในรอบรองหรือรอบชิงก็จะมีบ้างอย่างปีนี้พม่าก็จะเป็นคู่ตัดเชือกกับเราในรอบรองเพราะว่าแต่ละประเทศก็จะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
นะครับและต่อไปเนี่ยถ้าเกิดมี พวกยุโรปพวกฝรั่งอะไรมาเล่นมากมายเนี่ยเราก็อาจจะต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้เป็นเจ้าเหรียญทองตลอดไป
อ๋อก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆ
ใช่ครับใช่ครับ
ปกติเราเห็นแต่ตะกร้อชายกับตะกร้อหญิงเราไม่ค่อยได้ดูแล้วเราวู้ดดี้ต้องดูวันนั้นนะที่เราต้องเห็นน่ะคือเขามีการบล็อกแบบเขากระโดดอย่างนี้ด้วยนะเขาแบบโดดจริงจังมากอ่ะ
โอ้ สุดยอดจริง
แต่หน้าเขาไม่ยิ้มแบบนี้นะคะวันนั้น หน้าเขาแบบไม่ใช่อย่างนี้เลย
<laughs> ๆน่าเครียดมาก นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะกับทุกคนทำงานกันเป็นทีมจริงๆนะฮะสร้างชื่อเสียงให้กับพี่น้องชาวไทยและขอบคุณมากที่แวะมาคุยกับเราในเช้าวันนี้ด้วยขอบคุณทั้งสองฝั่งเลยนะครับขอบคุณมากนะครับพักกันแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาขุดคุยเพิ่มเติมกันดีกว่าเช้านี้กับอ้อมสุนิสาดูซิครับว่าชีวิตของเธอช่วงนี้หลังจากที่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วชีวิตเป็นยังไงบ้างพักกันแป๊บหนึ่งครับ ไม่ยากนะ